เมื่อกำแพงของเผ่าพันธุ์ถูกทำลายลง การผสมข้ามสายพันธุ์จึงเกิดขึ้น และได้ก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิตใหม่ ที่มีความสามารถอันน่าทึ่ง หรือมีลักษณะที่แปลกประหลาด เกินกว่าที่ธรรมชาติจะจินตนาการได้ พวกมันคือความลับทางพันธุกรรมที่ซ่อนอยู่ในโลก นี่คือการสำรวจสิ่งมีชีวิตเลือดผสมที่หาได้ยากที่สุด และการมีอยู่ของพวกมันนั้นน่าทึ่งกว่าตำนานใดๆ
ตัวที่ 1 โจ โจ คือสัตว์เลือดผสมที่เกิดขึ้นจากการผสมข้ามสายพันธุ์ ระหว่างวัวบ้านเพศผู้ กับจามรีเพศเมีย สัตว์ชนิดนี้พบได้ทั่วไปในเขตเทือกเขาสูงของทิเบต เนปาล และมองโกเลีย แม้จะเป็นสัตว์เลือดผสม แต่โจถูกเลี้ยงไว้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการเกษตรโดยเฉพาะ จุดเด่นของโจคือขนาดตัวที่ใหญ่กว่า และพละกำลังที่มากกว่า ทั้งวัวบ้านและจามรีที่เป็นพ่อแม่ โจมีความสามารถในการผลิตนมได้ในปริมาณที่สูงกว่าจามรี และมีเนื้อที่คุณภาพดีกว่าสัตว์ต้นตระกูล ทำให้พวกมันมีคุณค่าทางเศรษฐกิจอย่างยิ่งต่อชุมชนบนภูเขาสูง อย่างไรก็ตาม โจตัวผู้ส่วนใหญ่จะเป็นหมัน ไม่สามารถให้กำเนิดลูกรุ่นต่อไปได้ ทำให้การผสมพันธุ์ต้องทำซ้ำด้วยการนำวัวบ้านกับจามรีมาผสมกันในแต่ละรุ่น
ตัวที่ 2 บีฟาโล บีฟาโลคือสัตว์เลือดผสมที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ด้านการปศุสัตว์ มันเกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างวัวบ้านกับไบซันอเมริกัน ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีความทนทานต่อสภาพอากาศหนาวเย็นสูง วัตถุประสงค์หลักของการสร้างบีฟาโลคือการรวมเอาคุณภาพเนื้อของวัว เข้ากับความแข็งแกร่งและความทนทานของไบซันทำให้บีฟาโลสามารถเลี้ยงในพื้นที่หนาวเย็นและทุรกันดารได้ดีกว่าวัวทั่วไป เนื้อของบีฟาโลมีไขมันและคอเลสเตอรอลต่ำกว่าเนื้อวัวทั่วไปอย่างชัดเจน ทำให้เป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพสำหรับผู้บริโภค แม้จะเป็นสัตว์ที่เกิดจากพ่อแม่ที่แตกต่างกัน แต่บีฟาโลส่วนใหญ่สามารถสืบพันธุ์ได้ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้พวกมันแตกต่างจากสัตว์ลูกผสมอื่นๆ อย่างไรก็ตาม พวกมันยังคงต้องถูกควบคุมการผสมพันธุ์อย่างเข้มงวด เพื่อรักษาคุณสมบัติทางพันธุกรรมที่ต้องการไว้
ตัวที่ 3 ซอส ซอส คือสัตว์เลือดผสมที่เกิดจากความแตกต่างอย่างน่าทึ่ง ระหว่างพ่อที่เป็นม้าลาย กับแม่ที่เป็นม้าบ้าน ชื่อของมันเป็นการรวมกันระหว่างคำว่า zebra และ horse ซอส มักมีลักษณะทางกายภาพที่โดดเด่น คือมีรูปร่างคล้ายม้า แต่มีลายทางเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งลายทางเหล่านี้จะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนบนขา คอ และบางครั้งก็บนลำตัวของมัน แม้จะมีลักษณะที่น่าสนใจ แต่ซอสส่วนใหญ่จะมีนิสัยที่ค่อนข้างดุร้าย และคาดเดาได้ยากกว่าม้าหรือลาทั่วไปทำให้พวกมันนำมาใช้งานได้ยากกว่าสัตว์เลี้ยงปกติ และต้องอาศัยการฝึกฝนที่เข้มงวดเป็นพิเศษ เช่นเดียวกับสัตว์ลูกผสมอื่นๆ ซอสแทบทั้งหมดจะเป็นหมันไม่สามารถสืบพันธุ์ต่อไปได้ทำให้พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่หายาก และต้องเกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์โดยมนุษย์ในแต่ละรุ่นเท่านั้น
ตัวที่ 4 Wolf Dog Wolf Dog คือสัตว์เลือดผสมที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างหมาป่ากับสุนัขบ้าน และพวกมันมีสถานะที่ซับซ้อนในสังคมมนุษย์ Wolf Dog ไม่ใช่สุนัขเลี้ยงทั่วไป แต่เป็นสัตว์ที่มีทั้งสัญชาตญาณความเชื่องจากสุนัข และสัญชาตญาณดุร้ายจากหมาป่า พฤติกรรมของ Wolf Dog ขึ้นอยู่กับระดับความเข้มข้นของเลือดหมาป่าในตัว หากมีเปอร์เซ็นต์หมาป่าสูง พวกมันจะมีความเป็นอิสระสูงกว่า เข้ากับคนยากกว่า และมีความต้องการทางสังคมที่แตกต่างจากสุนัขบ้านทั่วไปอย่างมาก การเลี้ยง Wolf Dog ถือเป็นความท้าทายอย่างยิ่ง เนื่องจากพวกมันต้องการการฝึกฝนเฉพาะทาง และพื้นที่ขนาดใหญ่เพื่อใช้ชีวิตตามธรรมชาติ หากได้รับการดูแลไม่เหมาะสม Wolf Dog อาจมีพฤติกรรมก้าวร้าวหรือทำร้ายข้าวของได้ ดังนั้นถึงแม้จะมีความสวยงามและรูปลักษณ์ที่สง่างาม แต่ Wolf Dog คือสัตว์ที่ต้องการการดูแลและความรับผิดชอบในระดับสูง ซึ่งทำให้พวกมันไม่เหมาะสำหรับคนทั่วไปที่มองหาสัตว์เลี้ยงธรรมดา
ตัวที่ 5 Coywolf Coywolf คือสัตว์เลือดผสมที่น่าสนใจทางพันธุกรรม ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติจากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างหมาป่ากับไคโยตี้ และบางครั้งอาจมีสายพันธุ์ของสุนัขบ้านเจือปนอยู่ด้วย สัตว์ชนิดนี้พบได้ทั่วไปในแถบตะวันออกของทวีปอเมริกาเหนือ และถูกมองว่าเป็นปรากฏการณ์วิวัฒนาการที่ตอบสนองต่อการขยายตัวของมนุษย์ การที่พวกมันผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์กันทำให้ coywolf มีความสามารถในการปรับตัวที่สูงกว่าสัตว์ต้นตระกูล coywolf มีขนาดใหญ่กว่าไคโยตี้ทั่วไป แต่เล็กกว่าหมาป่า ความสามารถในการล่าและพละกำลังของพวกมันก็สูงกว่าไคโยตี้ทำให้พวกมันสามารถล่าเหยื่อขนาดใหญ่ขึ้นได้ เช่นกวาง การเกิดขึ้นของ coywolf แสดงให้เห็นว่าเมื่อที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของสัตว์ป่าลดลง สัตว์ต่างสายพันธุ์อาจถูกบีบให้ต้องผสมพันธุ์กัน เพื่อรักษาความอยู่รอดของยีนไว้ ซึ่งเป็นการสร้างสัตว์เลือดผสมที่ไม่เคยมีมาก่อนในอดีต ตัวที่ 6 Pizzly Bear Pizzly Bear คือชื่อเรียกที่น่ารักของสัตว์เลือดผสมที่เกิดขึ้นจริงตามธรรมชาติ พวกมันคือลูกที่เกิดจากหมีกริซลี่กับหมีขาว การเกิดของพิซลี่แบร์เป็นสัญญาณที่น่าตกใจของโลกวิทยาศาสตร์ เพราะโดยปกติแล้วหมีสองสายพันธุ์นี้จะไม่มีโอกาสได้มาเจอกัน หมีขาวจะอยู่ในน้ำแข็งขั้วโลก ส่วนหมีกริซลี่จะอยู่ในป่าพื้นทวีป แต่เนื่องจากภาวะโลกร้อนทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย หมีขาวจึงถูกผลักดันให้ต้องอพยพเข้ามาในแผ่นดินมากขึ้น และไปพบกับหมีกริซลี่ในพื้นที่เดียวกัน จนนำไปสู่การผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ พิซลี่แบร์จึงมีขนสีขาวขุ่นหรือสีน้ำตาลอ่อน และมีกะโหลกศีรษะที่ผสมผสานระหว่างหมีทั้งสองชนิด การมีอยู่ของพวกมันเป็นเครื่องเตือนใจว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ได้เริ่มสร้างสัตว์สายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกเราแล้ว
ตัวที่ 7 พูมาพาด พูมาพาดคือสัตว์เลือดผสมที่หายากสุดๆ มันเกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างเสือพูม่ากับเสือดาว โดยทั่วไปแล้ว สัตว์ชนิดนี้จะไม่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่จะเกิดขึ้นในกรงเลี้ยงหรือสวนสัตว์เท่านั้น สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับพูมาพาดคือขนาดตัวที่เล็กผิดปกติ แม้ว่ามันจะเกิดจากพ่อแม่ที่เป็นแมวใหญ่ทั้งคู่ แต่พูมาพาดมักมีขนาดตัวที่แคระและไม่สามารถเติบโตได้เต็มที่ พูมาพาดมีลำตัวที่ยาว แต่ขาจะสั้นมาก ส่วนหัวจะมีขนาดเล็กกว่าปกติ ส่วนลักษณะเด่นของมันคือ การมีลวดลายจุดของเสือดาวอยู่บนขนสีน้ำตาลทอง ซึ่งเป็นลักษณะของเสือพูม่า การมีอยู่ของพูมาพาดได้ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับขีดจำกัดทางพันธุกรรม และวิธีการที่ธรรมชาติ ควบคุมขนาด และลักษณะทางกายภาพของสัตว์ตระกูลแมวใหญ่ แต่ก็น่าเสียดายที่สัตว์เลือดผสมชนิดนี้ มักมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง
ตัวที่ 8 แจ็คไลออน แจ็คไลออนคือหนึ่งในสัตว์เลือดผสมตระกูลแมวใหญ่ที่หายากและสวยงามที่สุดในโลก มันเกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างเสือจากัวเพศผู้กับสิงโตเพศเมีย สัตว์ชนิดนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นในสวนสัตว์ที่ประเทศแคนาดา และดึงดูดความสนใจจากทั่วโลกด้วยรูปลักษณ์ที่น่าทึ่ง แจ็คไลออนมีโครงสร้างร่างกายที่ใหญ่และแข็งแรงเหมือนสิงโต แต่มีลวดลายที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ ลายจุดของเสือจากัวจะปรากฏเป็นจุดสีดำบนพื้นผิวสีน้ำตาลทองของสิงโต ทำให้มันมีรูปลักษณ์ที่สง่างามและแปลกตาอย่างยิ่ง การมีอยู่ของแจ็คไลออนแสดงให้เห็นว่า แม้จะเป็นสัตว์ที่มาจากทวีปที่แตกต่างกัน แต่พันธุกรรมของแมวใหญ่ก็ยังมีความคล้ายคลึงกันมากพอที่จะสร้างลูกผสมที่สวยงามได้ แม้ว่าแจ็คไลออนก็เหมือนลูกผสมส่วนใหญ่ คือพวกมันจะไม่สามารถสืบพันธุ์ต่อไปได้
ตัวที่ 9 คาม่า คาม่าคือสัตว์เลือดผสมที่แปลกประหลาดที่สุดชนิดหนึ่ง เพราะมันเกิดจากพ่อที่เป็นอูฐกับแม่ที่เป็นลาม่า สัตว์สองชนิดนี้มีความแตกต่างกันทั้งในเรื่องของขนาดตัว และที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ การผสมพันธุ์ระหว่างอูฐและลาม่าไม่สามารถเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ เนื่องจากขนาดที่แตกต่างกันอย่างมากของพ่อแม่ และการนับจำนวนโครโมโซมที่ต่างกันเล็กน้อย คาม่าถูกสร้างขึ้นด้วยวิธีการผสมเทียมที่ศูนย์วิจัยในดูไบเท่านั้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรวมเอาความแข็งแกร่งและขนาดของอูฐเข้ากับขนที่มีคุณภาพสูงของลาม่า คาม่าที่เกิดขึ้นมามีลักษณะที่น่าสนใจ พวกมันมีขาที่สั้นกว่าอูฐแต่มีลำตัวที่แข็งแรง และที่สำคัญคือ พวกมันไม่มีหนอกเหมือนอูฐทั่วไป การมีอยู่ของคาม่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงขีดจำกัดทางวิทยาศาสตร์ ที่สามารถก้าวข้ามกำแพงของธรรมชาติได้สำเร็จ
ตัวที่ 10 Liger Liger คือสัตว์เลือดผสมที่เป็นตำนานแห่งตระกูลแมวใหญ่ มันเกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่าง สิงโตเพศผู้กับเสือเพศเมีย ซึ่งสร้างสัตว์ที่ได้รับการบันทึกว่าเป็นแมวใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไลเกอร์มีขนาดใหญ่กว่าพ่อและแม่ของพวกมันอย่างเห็นได้ชัด บางตัวสามารถมีน้ำหนักได้มากกว่า 400 กิโลกรัม และยืนได้สูงกว่า 3 เมตร ในขณะที่เยืดตัวเต็มที่ การเติบโตอย่างมหาศาลนี้เป็นผลมาจากยีนที่เรียกว่า ยีนการเจริญเติบโต เมื่อยีนนี้มาจากสิงโตเพศผู้และเสือเพศเมีย มันจะทำงานร่วมกัน และกระตุ้นให้ไลเกอร์เติบโตอย่างไม่มีขีดจำกัดไปตลอดชีวิต ไลเกอร์ส่วนใหญ่มักจะถูกเลี้ยงในกรงเลี้ยงหรือสวนสัตว์ และพวกมันจะเป็นหมันไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ ซึ่งทำให้ไลเกอร์คือผลงานชิ้นเอกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แห่งการผสมผสานทางพันธุกรรม และเป็นสัตว์เลือดผสมที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับชุดเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตเลือดผสมเหล่านี้ การผสมพันธุ์ที่ทั้งเกิดขึ้นจริง และเกิดขึ้นภายในห้องแลบได้สร้างสัตว์ที่น่าทึ่ง และแปลกประหลาดเกินกว่าที่จะเชื่อ คอมเมนต์บอกเรานะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วพบกันใหม่ในตำนานบทหน้าที่นี่ Mythic Goat